กิจกรรมกล่องเขย่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเลิงบาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ผู้เรียนสามารถอธิบายส่วนรวมและส่วนย่อยได้ 2. ผู้เรียนสามารถหาตัวไม่ทราบค่าได้ 3. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่ม
อุปกรณ์ กรรไกร กาว กระดาษ ดินสอ เม็ดถั่ว กล่องมีฝาปิด
ตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ก่อนเริ่มกิจกรรม นักเรียนร่วมกันนับเมล็ดถั่ว 50 เมล็ดลงในกล่องที่มี 2 ช่อง จากนั้นร่วมกันคาดคะเนเมล็ดถั่วทั้งสองช่อง การรวบรวมความคิดและคำศัพท์ ครูและนักเรียนช่วยกันคิดคำศัพท์ กำหนดให้เมล็ดถั่วหนึ่งเมล็ดนับได้ 1 หน่วย เมล็ดถั่วที่อยู่ในกล่องทั้งหมดเราเรียกส่วนรวม และเมล็ดถั่วในแต่ละช่องเราเรียกส่วนย่อยค่ะ
จะเป็นเท่าไหร่ ช่องที่ 3 จะเป็นเท่าไหร่ ทำยังไงถึงจะได้คำตอบ ทำยังไงดีคะ ต้องเอาอะไรมาตั้ง เอา 50 มาตั้ง ลบกับเท่าไหร่คะ 26 ลบเท่าไหร่คะ
12
ทีนี้ลบแบบนี้นักเรียนจะเป็นยังไงคะ งงไหม งง นักเรียนจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นหนูเอาอันนี้มาบวกกันก่อน เปลี่ยนจากลบมาเป็นบวก ก็จะเป็น 22 เอ้ย 26 บวก 12 ได้เท่าไหร่ 30 อะไร
38
38 เพราะฉะนั้นทีนี้เราก็เอาอะไรคะ
50
เอา 50 ลบเท่าไหร่เอ่ย
38
50 ลบ 38 เหลือเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้มาตัดกัน มายืม อ่ะ 5 โดนยืมไป 1 เหลือ
4
4 0 ยืมมา 1 เป็น
10
ลบจากเลขหน่วย 10 ลบ
8
เหลือ
2
เหลือ
2
ต่อไป 4 ลบ
3
เหลือ
1
เพราะฉะนั้นช่องนี้ต้องใส่อะไรคะ
12
12 ถึงจะได้คำ
ตอบ
ทีนี้เรามาทดลองกัน วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ทักษะ
อะไรอีก
การหาตัวไม่ทราบค่า
อะไรอีกคะ
ส่วนรวมส่วนย่อย
อะไรอีก
การบวกและลบ
แล้วมีอะไรอีกที่เราอันแรกๆนะ การ
คาดคะเน
การคาดคะเนคำตอบ กิจกรรมนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคค่ะ กิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย